ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ก็คือการค้นพบสิ่งต่างๆ แต่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือการซ่อนสิ่งต่างๆเอาไว้ วันนี้มนุษย์ค้นพบสิ่งต่างๆมากมายก็จริง แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าเราค้นพบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความมหัศจรรย์ซับซ้อนแห่งกาลปัจจักรวาลที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น พระเจ้าทรงซ่อนสิ่งต่างๆไว้และไม่จำเป็นต้องบอกกับใคร ไม่จำเป็น แต่ทุกอย่างมีวัตถุประสงค์ของมัน เราอาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์เช่นนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย เราอาจจะไม่เข้าใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันเพื่ออะไรกัน สิ่งที่พระเจ้าทำบ่อยครั้งไม่สามารถที่จะเข้าใจหรือสามารถเห็นได้ เพราะนั่นเป็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้า เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจ หรือไม่จำเป็นต้องเห็นว่ามันเป็นอย่างไรก็ได้ แต่เราสามารถมั่นใจในผลลัพธ์ได้ ว่าผลลัพธ์แห่งพระราชกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าทำที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นไม่ว่ามันเป็นอะไรก็ตาม มันจะเป็นผลดีแก่เราทั้งหลายผู้ที่พระองค์ทรงรักอย่างแน่นอน